สวัสดีค่ะ นักเรียนที่น่ารักทุกคน วันนี้เรามาพบกันอีกแล้วกับวิชาภาษาไทยนะคะ วันนี้เราจะมาด้วยเรื่องมาตราตัวสะกดแม่กก มีกอไก่สองตัวนะคะ ตามครูไปดูเลยว่าเราจะเรียนอะไรนะคะ ก่อนอื่นนั้น เรามาทบทวนกันก่อน นักเรียนดูไปพร้อมๆกับครูเลยนะคะ
ประถมกอกา แม่ไก่อยู่ในตะกร้า ไข่ไข่มาสี่ห้าใบ อีแม่กาก็มาไล่ อีแม่ไก่ไล่ตีกา หมาใหญ่ก็ไล่เห่า หมูในเล้าแลดูหมา ปูแสมแลปูนา กะปูม้า ปูทะเล เต่านาแลเต่าดำ อยู่ในน้ำกะจระเข้ ปลาทูอยู่ทะเล ปลาขี้เหร่ไม่สู้ดี
อ่ะ เป็นการทบทวนมาตราตัวสะกดแม่กอกา นักเรียนสังเกตไหมคะว่าไม่มีตัวสะกดสักตัวเลย ทีนี้เรามาฟังนิทานกันอีกนิดนึง ไม่ใช่ นิทาน มันเป็นนิทานผ่านไปแล้ว ต่อไปเรามา มาดูตัวนี้กันก่อนนะคะ
แม่กก คือคำที่มีเสียงกอเป็นตัวสะกด ฝึกอ่านสะกดคำในแม่กก ปาก มาจาก ปอปลา ประสม สระอา และ กอไก่ อ่านว่า ปอ อา กอ ปาก แขก มาจาก ขอไข่ ประสม สระแอ และ กอไก่ อ่านว่า ขอ แอ กอ แขก เงือก มาจาก งองู ประสม สระเอือ และ กอไก่ อ่านว่า งอ เอือ กอ เงือก ดอก มาจาก ดอเด็ก ประสม สระอ และ กอไก่ อ่านว่า ดอ อ กอ ดอก ฮูก มาจาก ฮอนกฮูก ประสม สระอู และ กอไก่ อ่านว่า ฮอ อู กอ ฮูก โลก มาจาก ลอลิง ประสม สระโอ และ กอไก่ อ่านว่า ลอ โอ กอ โลก ฝึกอ่านคำหรือกลุ่มคำในแม่กก ปากกา ตกตึก ออกดอก โยกเยก รักเธอ ผูกเชือก ตกแตก ปีกนก จุกจิก
อ่าเราก็ฟังจบกันไปแล้วนะคะ การบ้านของวันนี้คือให้นักเรียนหยิบทอทหารขึ้นมา และคัดคำที่เราได้ดูไปแล้ว ในมาตราตัวสะกดแม่กกนะคะ บรรทัดละสามคำ คลิปนี้ ก็จบไว้เพียงแค่นี้ ให้นักเรียนตั้งใจเขียนลายมือสวยๆนะคะ สวัสดีค่ะ